ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ร้านเสื้อการ์ดมือสองเชียงรายนะครับ วันนี้ผมเอา กางเกง Enduro นะเข้าใหม่มาให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นี่ เป็น Fox นะเป็น Fox 180 Fox 180 ตัวนี้ นะครับ พับในเขาให้เป็นหนังมานะ พับในให้เป็นหนังมาอย่างดีเลย แต่ตัวนี้เปื้อนนิดหน่อยเนาะ แต่ถ้าสายบูเขาก็คงไม่เป็นไร ตัวนี้ก็น่าจะเปื้อนน้ำมันโซ่นะคาดว่าน่าจะเปื้อนน้ำมันโซ่ แต่ว่างานส่วนอื่นนี้ดีมากเลยนะครับ พับในเป็นหนังนะครับ ตัวนี้เอว30นะครับเอว30 ราคา 1,100 บาทนะสำหรับ Fox 180 ตัวนี้นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นของน้องผู้หญิง ตัวนี้ของ MSR นะครับ MSR เป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่เก่าเก็บนะครับ ตัวนี้เอว30 ยาว 26 นะครับ 1,200 บาทนะครับ เป็นของใหม่นะ ตัวนี้เป็นของใหม่ อ่ะ ไอตัวนี้เป็น Fox เป็น Fox ขาสั้นนะครับ ขาสั้น 450 นะ 450 ตัวนี้ Fox ขาสั้นเอว30 เหมือนกันนะ ตัวนี้นะเป็น Fox เหมือนกัน โอ้ Fox มาเยอะเลย ตัวนี้ Fox นะครับเอว32 นะ พับในเป็นหนัง พับในเป็นหนังนะครับ พับในเป็นหนัง 1,100 บาทเหมือนกันนะครับ Fox ตัวนี้เป็น Fox รุ่นเก่านะ 900 บาทเอว34เอว34 Fox รุ่นเก่า โอ้ ตัวนี้สีเขียวสดสวย นี่ เคนนี่ นะครับ เคนนี่เขาจะเปื้อนนิดๆนะ ตรงนี้เห็นไหม แต่ผมซักเอาละซักแล้ว แต่มันก็จะเป็นคราบเล็กๆ แต่ว่าไม่ได้เลอะเทอะอะไร เอวปรับได้ 3 จุดนะ ตัวนี้เอว28 900 บาท เคนนี่ สีสดมาก Evolution ของไฟรุ่นนี้ นะ พับในเป็นหนังอย่างดีนะพับในเป็นหนังอย่างดี เอว30 1,100 บาทนะ เอวปรับได้1จุด2จุดนะครับ เอวปรับได้2จุดเลย นี่ ตัวนี้เอว38พับในให้เป็นหนังมาของตอ นะครับ ของตอ ตัวนี้ก็งานนุ่มดีเอว38นะ 1,100 บาท ของตอตัวนี้พับในเป็นหนังเช่นกันนะครับนี่ พับในตรงนี้ให้เป็นหนังมานะ เอว34นะครับ ตัวนี้950 ตัวนี้สี fade เป็นทรง adventure สีมัน fade หน่อย 500 บาทเอว38นะครับ เป็นทรง adventure ตัวนี้ของไฟสีสดๆเลยนะ สีสดมากนะครับ งานดีพับในให้เป็นหนังมาเลย สีสดนะครับ ตัวนี้ปรับได้1 2 จุดนะ ปรับเอวได้ 2 จุด เอว32 ราคา 1,150 บาทนะ ตัวนี้เอว34 นะ เป็นทรง Enduro Classic นะครับ 750 บาท พับในให้หนังนะ พับในเบิ้ลหนังมา ตัวนี้น่าจะเป็นของ Fox นะครับสำหรับน้องผู้หญิง Fox 180 นะครับ 700 บาทเอว28 MSR ตัวนี้ MSR นะครับ เบิ้ลผ้ามาให้ 950 นะครับ 950 นะครับ ตัวนี้เอว38 นะครับ ของไฟ เอว30 850 บาทนะสกอตตัวนี้นะสกอต เอว34 800 บาทนะของสกอต ตัวนี้ก็เบิ้ลผ้ามาให้สำหรับตรงสนับขาด้านในนะครับเอว34เอว34ตัวนี้ราคา800 บาทเนาะ ฟอกตัวนี้ฟอกนะครับฟอก เอว28ถึง30นะเพราะว่ามันยืดมันเป็นยางยืดด้วย นะครับเป็นยางยืดแล้วก็มีตัวปรับนะครับแต่พับในไม่ได้ให้เป็นพับหนังนะตัวนี้ เอว30ราคา950 บาทสวยสวย ฟอกมาเยอะนี่ก็ฟอกนะเป็นสีน้ำเงินฟอก180นะครับ พับในให้เป็นหนังมานะพับในให้เป็นหนังมาแต่ว่าเหมือนสีมันจะตกใส่ผ้านิดหน่อยนะนี่สีน้ำเงินมันจะตกใส่ผ้านิดหน่อย ถ้าเป็นสายบู๊ก็ไม่น่าจะซีเรียสก็800 บาทเอว30ด้วยฟอกด้วย ตัวนี้ทรง adventure นะครับเอาไว้ใส่คุมบูทนะครับไว้ใส่คุมบูทเอว42นะครับ800 บาทนะครับ เพื่อนๆอยากดูรูปเพิ่มเติมก็เข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปที่ผม รีวิวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับเพื่อนๆเข้าไปชมในเว็บไซต์ได้มีมากกว่านี้ด้วยนะ มีมากกว่านี้ด้วยนะครับแล้วถ้าสนใจแบบเป็นชุดนะแต่จะมีเอวไม่ค่อยใหญ่นะ30 32 34ประมาณเนี้ยที่ผมจัดเป็นชุดไว้นะเสื้อมันจะเป็นของใหม่แล้วก็กางเกงมันจะเป็นของ second hand แบบนี้นะครับผมจับชุดกันมาอย่างนี้ก็เป็นชุดนะชุดนี้ตัวนี้เอว30เนาะเสื้อเบอร์ M เนี้ยผมก็จัดเป็นชุดมาให้ตัวนี้รู้สึกจะ 1,400 กว่าบาทนะครับประมาณเนี้ยนะ ได้เข้าชุดกันนะครับ ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ผมจัดไว้อยู่มีอยู่ประมาณสัก10ชุดนะครับ แต่ไม่มีเอวใหญ่เท่าไหร่ เนาะไม่มีเอวใหญ่ๆ มีไซส์30 32 34ประมาณนี้ผมจัดไว้อยู่ลองเข้าไปชมในเว็บไซต์หรือว่าสอบถามน้อง Admin ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ นี่ MSR นะ MSR 700 บาทนะเอว30 32ตัวนี้เป็นทรง Adventure นี่ ตัวนี้เอว34นะครับ700 บาท โอ้ตัวนี้ลายสวยนะครับของ Fox นะครับ ตัวนี้พับในให้หนังมาเอว34นะ 1,100 บาท บอกเลยว่า Fox มาเยอะมากนี้นี่ก็ Fox 180นะครับ ตัวนี้เอว34เหมือนกันนะครับ950 บาทนะครับพับในยังไม่ใช่หนังนะ ตัวนี้ยังพับในเป็นผ้าอยู่ นี้ Fox นะนี่ ตัวนี้พวกนี้มันน่าจะเป็น360ละนะครับ Fox เอว28ตัวนี้ เอว28พับในให้หนังมานะให้หนังมา950 บาทนะ ตัวนี้ตัวเล็ก เอว28เอว38ตัวนี้เอว38นะครับ เอว38 900 บาทนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่ Max 1นะครับเอว32ราคา800 บาทนะ เคนนี่ขาสั้นนะครับ เคนนี่ขาสั้นเอว36นะครับ350 บาท ราคาที่ผมแจ้งเป็นราคารวมส่งแล้วนะ เพื่อนถ้า จะเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก50 บาทนะครับ ตัวนี้เอว32นะ750 บาทนะครับ Fox เหมือนกัน Fox มาเยอะนะครับ ตัวนี้ Fox Racing เหมือนกัน เอว30นะครับ100 บาทไอ้1,000 บาทนะครับ เป็น Fox นี่ก็ Fox นะ Fox แต่ตัวนี้พับในเป็นหนังหน่อย แต่ก้นเปื้อนนะ ก็มันจะเปื้อนแต่ผ้าแบบ ผ้าตัวนี้รุ่นใหม่ละ เอว32นะครับ850 บาท เปื้อนนิดหน่อย ตัวนี้ไซส์เล็กๆนะครับ ตัวนี้น่าจะไซส์เล็กมากเลยเอว26นะครับเอว26ราคา650 บาท ทรง Adventure นี่ ทรง Adventure 34นะเอว34ตัวนี้850 บาทนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะอีกตัวหนึ่งแล้วกันนี่สีแดงนะครับของชิปนะเอว36ก็ราคา800 บาท จริงๆ850 บาท ตัวนี้มันเป็นราคาที่ผมรวมค่าจัดส่งไปแล้วนะครับเพื่อนๆโอนยอดนี้ก็จะส่งฟรีไปเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเก็บปลายทางก็ขออนุญาตบวกเพิ่มอีก50 บาทนะครับ เพื่อนๆสนใจรูปแบบไหนหรือว่าดูไม่ทันนะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เป็น กางเกงอย่างเดียวก็ชุดก็มีนะแต่ชุดมีไม่เยอะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆทุกเดือนนะครับถ้ายังไม่ได้ของถูกใจก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับติดตามเพจไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ ทุกๆเดือนนะครับผมเพราะว่า ผมทยอยรีวิวของที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกางเกงเป็นชุด รองเท้ากางเกงยีนกาดนะครับเสื้อกาดพวกนี้ผม มีบริการเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมในเว็บไซต์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ชอบตัวไหนสงสัยตัวไหน สอบถามน้องแอดมินได้ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะครับที่ร้านไม่ต้องกังวลใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้หลังจากรับสินค้าไปแล้ว7วันถ้าใส่ไม่ได้ก็ แจ้งน้องแอดมินเปลี่ยนนะครับ ราคาส่วนต่างว่ากันทีหลังนะครับผมถ้า เปลี่ยนแพงขึ้นก็เพิ่มเงินถ้าเปลี่ยนถูกลงก็เดี๋ยวผมโอนคืนให้นะครับผมโอเคขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ